สวัสดีครับพบกับพี่ปุ้ยนะครับ PeterGBS นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับโชว์ได้ง่ายๆแต่เท่นะครับ อี พี นี้เรามาเรียนรู้อ่า intro เพลงอ่าสิบแปด ฝนนะครับของพี่เสือธนพล ซึ่งมีความน่าสนใจอยู่ที่การเรียบเรียงอ่าเสียงโซโล่ที่มีการใช้เสียงที่คล้ายๆกันเล่นคล้ายๆกันนะครับแต่มีความเท่ไม่เบาเลยนะครับโดยวันนี้พี่ปุ้ยจะมาแนะนำพร้อมกับแท็บที่น้องๆเห็นด้วยนะครับแล้วก็พี่ปุ้ยก็โชว์ในส่วนของตัวโน้ตสากลด้วยเพื่อที่น้องๆจะได้ทำความคุ้นเคยไปด้วยนะครับบางทีเราอ่านแท็บธรรมดาแล้วเราไม่รู้ว่าค่าตัวโน้ตมันคืออะไรทำให้เราเล่นได้ไม่เหมือนกับที่ต้นฉบับที่เขาเขียนแท็บมาให้นะครับแท็บนี้พี่ปุ้ยได้เรียบเรียงขึ้นเองนะครับก็ผิดพลาดยังไงก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับเอาละแบบฝึกหัดนี้พี่ปุ้ยตั้งเสียงเป็น E standard นะครับให้เรามาตั้งเสียงไปพร้อมกันก่อนนะครับสายหนึ่งเสียง E ครับอ่าสายสองเสียง B สายสามเสียง G สายสี่เสียง D สายห้าเสียง D เสียง A สายหกเสียง E อ่าเมื่อพร้อมแล้วเดี๋ยวไปลุยกันเลยครับเอาละเพลงนี้นะครับพี่ปุ้ย set tempo ไว้ที่หนึ่งร้อยสี่สิบจะมีการนับที่ค่อนข้างเร็วนะครับแต่การเล่นนั้นก็คือหนึ่งห้องเราจะเปลี่ยนนะครับเหตุผลเพราะว่าถ้าเราไปนับไปนับเจ็ดสิบเนี่ยทุกตัวมันจะกลายเป็นหารสองนะครับจากอ่าหนึ่งห้องก็จะกลายเป็นครึ่งห้องแทนนะครับเพราะฉะนั้นเพื่อให้เราสามารถเปลี่ยนคอร์ดได้ไปตาม variation ของไปตามการเคลื่อนตัวของตัวโน้ตพี่ปุ้ยก็เลยเซตเป็นหนึ่งร้อยสี่สิบนะครับซึ่งมีน่าจะเท่ากันกับต้นฉบับนะครับเอาละตัวนี้นะครับเราเริ่มจากการวางนิ้วก่อนนะครับห้องแรกเนี่ยนะครับอ่าเราจะวางนิ้วจริงๆตัวนี้มันเป็นคอร์ดทาง chord progression ก็จะมีคอร์ด D อ่าแล้วก็คอร์ด C แล้วก็คอร์ด E minor เซเว่น จบที่ A minor อืมแล้วเดี๋ยวเรื่องของการวิเคราะห์เพลงเนี่ยเพลงนี้น่าสนใจนะครับเดี๋ยวพี่ปุ้ยจะทำซีรีส์เรื่องของเพลงนี้เขาแต่งยังไงการวิเคราะห์คอร์ดเพลงแล้วก็การประยุกต์ใช้นะครับให้อีกทีหนึ่งนะครับแต่สำหรับวันนี้เนี่ยนะครับสิ่งที่พี่ปุ้ยอยากให้ทุกคนรู้ก็คือว่าบางทีการเล่นคอร์ดที่ว่าเป็นฟอร์มคอร์ด C อย่างเงี้ยนะครับเราสามารถ อ่า transpose ตรงนี้ขึ้นมาได้นะครับ แต่หลายคนบอกว่าจะ transpose แบบนี้ได้ตลอดไปเลยไหม จริงๆแล้วไม่ใช่นะครับ มันแล้วแต่เพลงนะครับ เพลงนี้มีความน่าสนใจอยู่ที่ว่า ถ้าเกิดว่าเราเลื่อนคอร์ด C มาเป็น อีกหนึ่งเสียงนะครับ เลื่อนมาทุกทุกตัวเลยนะครับ อ่าเราก็จะได้เสียงนี้มานะครับ อันนี้คือที่มาที่ไปของ ห้องแรกก็คือ อ่าสายห้านะครับ กดช่องที่ห้า อ่าสายสี่ต่อมากดช่องที่สี่นะครับ แล้วก็สายเปิด เสียง G จะเล่นอย่างนี้นะครับ แล้วก็กลับมาที่สาย ตัวนี้นะครับ อ่ากลับมาที่สายสี่ทีนี้เราจะมีการ move นะครับ ไอ้สองนิ้วตรงนี้นะครับ ไปด้วยกัน อ่า มาที่ช่องที่สามกับช่องที่สองแบบนี้นะครับ ตามแท็บนะครับ อ่า ก็คือพี่ปุ้ยกำลังเล่นห้องนี้อยู่นะครับ อ่า ตอนนี้ก็คืออยู่ใน ห้องที่สองอยู่ ต่อมาห้องถัดมานะครับ ห้องนี้นะครับ เราก็จะสไลด์มา อ่า ช่องที่สอง ของสายห้านะครับ ทีนี้โน้ตตัวสุดท้ายเนี่ย จังหวะที่สี่เนี่ย เราเป็น passing มาที่โน้ตตัว G นะครับ สายหกช่องที่สาม เห็นไหมครับ อันนี้ถ้าใครได้ดูเรื่องของ passing note ก็จะน่าจะเห็นหลักการนี้ passing G มาที่ A ทีนี้ตัวนี้มันจะจริงๆมันคือรองรับด้วยคอร์ด A minor อ่า แต่ตรงนี้เราเล่น เห็นไหมครับ กลับมาที่ สายที่สี่ ช่องที่สี่นะครับ อ่า ก็จะได้ ห้องนี้ นะครับ ที่เหลือเล่นเหมือนกันเลยนะครับ เล่นเหมือนกันทุกประการ ยกเว้นตอนจบ อ่า ยกเว้นตอนจบเนี่ย เราจะจบด้วยคอร์ด A minor อ่า พี่ปุ้ยจะเล่นอยู่ประมาณสักสี่รอบนะครับ อ่า ถ้าใครมีต้นฉบับ เปิดสามารถเปิดต้นฉบับฟังได้ก็ ลองไปเล่นตามต้นฉบับดู อันนี้คือด้วยเหตุผลของ เรื่องลิขสิทธิ์พี่ปุ้ยไม่สามารถเปิดให้ดูได้ในคลิปนี้นะครับ เอาละทีนี้พอเราได้แบบนี้เราก็มาฝึก อ่า พี่ปุ้ยจะฝึกทีละสองห้องนะครับ หรือใครจะฝึกทีละห้องก่อนก็ได้ ถ้าเราฝึกทีละสองห้อง ข้อดีคือมันจะได้ยินการเคลื่อนที่ของของคอร์ดด้วยนะครับ มันจะได้ยินการเคลื่อนที่ของคอร์ด D มาคอร์ด C นะครับ เอาละ ไปนะครับ อ่า ช้าๆก่อน ทีนี้หลายคนบอกว่าแล้วนับยังไงครับพี่ปุ้ยนะครับ ตัวนี้น้องๆจะเห็นว่าทุกตัวมันมีค่าโน้ตที่คงที่นะครับ ก็คือมันเป็น ตัวดำนั่นเอง ตัวดำมีค่าหนึ่งจังหวะนะครับ ถ้าเรานับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ก็คือเราดีดทุกจังหวะเลย หนึ่ง สอง สาม สี่ อ่า อันนี้ก็คือวิธีการนับนะครับ ก็จะกลายเป็น หนึ่ง สอง สาม สี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ เห็นไหมครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ เพราะด้วยความที่ metronome มีความเร็ว หนึ่งร้อยสี่สิบ มันก็เลยสามารถเล่นเพลงนี้ได้โดยการนับแบบนี้นะครับ ถ้าใคร set metronome ไว้ เจ็ดสิบ เนี่ย ตัวนี้มันจะกลายเป็นตัวคาเบ็ดทันที มันจะต้องนับ หนึ่ง และ สอง และ ห้า ก็เล่นต้องเล่นเร็วขึ้นนั่นเอง โอเค พอเราได้สองคอร์ดตรงนี้แล้วปุ๊บเนี่ย ตอนนี้พี่ปุ้ยก็จะต่อ ตรงนี้นะครับ ก็คือ อ่า สอง ศูนย์ ศูนย์ อ่า เรียงตามเส้น ตาม ตามเส้นนะครับ ก็คือ ห้า สี่ สาม หก นี่ อันนี้เส้นที่หกนะครับ แต่เราจะกดตรงนี้ ก็กลายเป็น ตึง ตึง อ่า ตรงนี้เนี่ยมีประเด็นคือบางคนจะเรียงนิ้วอย่างนี้ก็ได้ หรือเรียงนิ้วอย่างนี้ก็ได้ แล้วแต่ถนัดนะครับ แต่น้องๆไปหาทางนิ้วของตัวเอง เพราะว่าการเคลื่อนมือของแต่ละคนไม่เหมือนกัน อ่ะ พี่ปุ้ยก็จะเล่นประมาณนี้ อ่า แล้วก็พอไปถึงตรงนี้ ตึง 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 แล้วก็ move อันนี้คือเหตุผลว่าทำไมพี่ปุ้ยจับแบบนี้ เพราะว่านิ้ว นิ้วกลางพี่ปุ้ยอยู่ อยู่ตรงเดิม อยู่ตรงตำแหน่งเดิมก็คือสายสี่ ช่องที่สี่ จากนั้นพี่ก็เลื่อนนิ้วนางลงมา ตึง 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 เห็นไหมครับ นี่ อันนี้คือการ fingering เพราะฉะนั้นเนี่ย ยิ่งน้องๆเล่นเพลงสไตล์พวกนี้หรือเล่น intro แต่ละเพลงน้องๆก็จะได้การวางนิ้วเนี่ย หรือที่พี่ปุ้ยชอบเรียกว่า fingering เนี่ย แตกต่างออกไปนะครับ ยิ่งเล่นเยอะเราจะยิ่งมีประสบการณ์เรื่องนี้ บางคนเรียงนิ้วไม่ถูกพอจะมาต่อท่อนอย่างเงี้ย รู้สึกสับสนไปหมด มันก็เลยทำให้การเล่นนั้นไม่เป็นธรรมชาตินะครับ ให้เราฝึกปุ๊บ ฝึกไปเรื่อยๆ แล้วเราก็จะได้ทางนิ้วเป็นของตัวเองนะครับ โอเค แล้วเดี๋ยวเรามาเล่นพร้อมกันไปอีกหนึ่งรอบกับตัวแท็บนะครับ ครับผมก็หวังว่าคงจะเป็นประโยชน์สำหรับน้องๆที่ฝึกนะครับ แล้วก็เอาแบบฝึกหัดนี้ไปประยุกต์ใช้แล้วก็ลองอาหาทางเล่นของตัวเองดูนะครับ ก็หวังว่าคงจะมีประโยชน์ไม่มากก็น้อยสำหรับใครที่เป็นครั้งแรกที่ดูคลิปของพี่ปุ้ย ถ้าชอบซีรีส์นี้นะครับ หรืออยากติดตามซีรีส์อื่นๆด้วยอย่าลืมกด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆแบบนี้ในช่องของพี่ปุ้ยนะครับ ส่วนถ้าใครอยากแนะนำ intro อะไร หรือแนะนำติชมการสอนของพี่ปุ้ยก็คอมเมนต์นะครับ แต่อย่าลืมนะครับ พี่ปุ้ยอยากได้กำลังใจจากทุกคนมากๆเลยนะครับ ให้กำลังใจพี่ปุ้ยง่ายๆด้วยการคอมเมนต์ขอบคุณแค่นั้นก็เพียงพอแล้วนะครับ ก็เป็นกำลังใจทำให้พี่ปุ้ยผลิตงานออกมานะครับ ผลิตงานสอนผลิตคอนเทนต์ออกมาให้น้องๆได้เรียนกันมากยิ่งขึ้นนะครับ อันนี้ก็คือกำลังใจมาจากน้องๆโดยตรงเลยนะครับสำหรับคลิปนี้พี่ต้องลาไปก่อนนะครับ เดี๋ยวเรามาเจอกันคลิปหน้าว่าพี่ปุ้ยจะนำเสนอเพลงอะไรอีกนะครับ เดี๋ยวเจอกันครับ สวัสดีครับ